ชู
ถูบ้านมึงสิกูไม่มี
มี
กูไม่มีใคร
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เปิดประตูก่อนตอนนี้เอามาสไนมาที่บ้านแล้ว
โอ๊ย แม่
เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย
แล้ว
เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย
เข้ามาเลยค่ะ
เปิดประตู
ประตูอัตโนมัติค่ะ
พังมันพัง ช็อตอยู่นะไง
ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วค่ะ
แต่ก่อนประตูจะ
แย่ค่ะ
เปิดมาแล้วเราเข้าเปิดเลย
กระเด้ง
เข้ามาเลย
ไม่เอาผมไม่ต้องเข้ารอให้มันเปิดประตู
ยืนรอ กดกิ่งเรียก
เอา
งอดงอด
กิ่งบ้านมึงมีเสียงเงี้ย
นิดนึงสักนิดนึง
มาสนาไม่เปิดประตูลงไป ไปลูกเปิดประตูให้แม่ที เฮ้ย
เฮ้ยหมา ผมท่านหลบไปหมากัด
หมากู
โอ้
หมาหน่อยเลยทีเดียว
เออ ฮะ อะไรนะ หมาอะไร อ๋อ หมาพันธุ์อะไรอ่ะ ท่าทางดุไม่ใช่น้อยไงนะพันธุ์อะไรอ่ะ
ชิวาว่า
มันจะกลัวทำไมเนี่ย
เจ้า
ดาวอัศนัยเองไม่ต้องกลัวทำตัวตามสบายเลย
คือว่า เราคือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ไหมครับเราจะบอกมันใช่ไม่ดีไหมคะคือว่าหม่อมฉันไม่ได้เอาทองมาแต่ไอ้นางไม่นำเอาทองให้หม่อมฉันแล้วหม่อมฉันเนี่ยจะมาทำความผิดได้ยังไงเราต้องฟังหม่อมฉันก่อนไต่สวนทุกพยานให้ดีก่อนว่าใครผิดใครถูกจะมาจับหม่อมฉัน แดงแล้วมั้ง
เหลืออีกนิดนึง คุณหญิงอ่ะ จะรีบพูดไปไหนยังไม่ทันถามเลย หายใจทางไหนเนี่ย
โอ๊ยฉัน ตกใจไหมคะ
อ๋อตกใจ
ไหมคะคุณใจของไม่ค่อยดีเลย โอ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะ
เพคะพระองค์
ดาวอัศนัยน่ะจะมาคุยด้วยดีๆเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
เพคะพระองค์
ทองอยู่ไหน
มันไม่ค่อยทองได้ไงไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่ทองในท้องพระคลังหลวงหรือเปล่า
ใช่หีบนี้ใช่หีบนี้ไหมอ่ะ
ใช่หรือเปล่า คุ้น มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
คือว่า
คุณหญิงหนอด
จ๋า
คุณหญิงหนอดนี่มันจะมากไปแล้วนะ
คือว่า
ขนุน จับคุณหญิงหนอดไปมาหาชีวิตเลย
ไอ้ยะ
ขโมยทองในท้องพระคลังหลวง
เดี๋ยวก่อน พ่อขนุนฟังฉันก่อนนะ พระองค์เป็นค่ะคือว่า มันมีคนเอามาให้หม่อมฉัน เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วถ้าหม่อมฉันโดนจับไปเนี่ยลูกสาว ฉันนี่ก็ต้องอยู่คนเดียว
อ่ะ มีลูกสาว มีลูกสาวแล้ว
จ้า
ถามจริงมีลูกกี่คนเนี่ย
มีสองคนปาหนันกับวาสนา
อ๋อ แล้วไม่มีเหลือไง
ไม่มีแล้วมีแค่สองคนนี้
อ๋อ แหมคุณหญิงนี่ลูกสาว ไหนไหนไหนมาดูหน้าหน่อยสิ
วาสนา จ้าแม่ ไหว้เจ้าลูก ขอบคุณไปค่ะ
ตายแล้วแม่คุณ
จ้า
สวยติดพ่อใช่ไหมเนี่ย
แม่ แม่
โอ้โหดูสิ ลูกสาวกับแม่นี่สวยไม่ทิ้งกันเลย
จ้า คือว่า
คุณหญิง
วาสนาที่น้องน้อยเนี่ย ยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ก็ห่วงลูก
แม่ยังวัยรุ่นอยู่เลยลูกก็โตเป็นสาวแล้ว
ฮะ
นะ
ชมใช่ไหม
<laughs> ชมไงบอกว่ายังมีลูกได้อีกเยอะเลย 3-4 คนเนี่ยสบาย
โอ้แย่แล้วแค่นี้ก็แย่แล้ว
นะ พองานหมดนี่ออกเรือเลย
บ้าเอาเรื่องจริงเขาพูด
เอ้า พูดในเรื่องคุณหญิงก็
กูชักไม่ชอบเจ้าซะแล้ว
ตอนนี้พ่อออกทะเลอยู่ใช่ไหมวาสนา
พ่อตาย
อ๋อ เอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยว ทองหีบนี้นะเรายกให้คุณหญิงเลยละกัน
จริงเหรอไหมคะพระองค์
จริงๆคุณหญิงนี่เอาไปใช้เลยเพราะว่าทองแค่หีบเดียวน่ะและไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรอยู่แล้ว
พระองค์
สบายใจได้นะสบายใจได้นะ
เป็นคนดีจริงๆเลยเงินทองไม่เคยเสียดาย
จ้ะ แล้ว คุณหญิงจะไม่ให้อะไรเราบ้างเลยไงล่ะ
แหมพระองค์อยากจะได้อะไรเลยไหมคะบอกมาฉันมาเลยใช่ไหมลูก
ก็อยากได้วาสนาไปเป็นพระมเหสี อยู่ในเมืองหลวง ได้ไหม
พระองค์ อมทำไมเนี่ยไม่ต้องอม ฟัง
โอ้ โอ้ไม่
เดี๋ยวไฟดูดละ
ขนุน น้ำขนุน
พอขนุน
น้ำขิงด้วยไหม
พอกันเลย เห็นบอกใช้คนหญิงหน่อยเป็นคนยังไง เขาคิดแล้วสิว่ามันจะขายโลกกินเห็นแค่ทอง แค่ทองกับโลกเนี่ยทำไมแกเลือกทองไปคะสุหลาไหมคะ
คุณหญิงนี่ปลอมเยอะจริง
เลยครับ คุณหญิงหน่อยเลือดทองครับ
ไปเถอะวาสนาไม่ต้องกลัวนะไปอยู่ในเมืองสบายจะตาย ผิวดกนะเนี่ยเราเนี่ย ไปจ้ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
นะ ไม่ต้องร้องไห้ในเมืองสบายจะตาย